โอเค สวัสดีครับ พบกับ MagiaKZ Channel ครับผม วันนี้เรามาเล่น deck บล็อกจากบล็อกใหม่นะครับผม เป็น deck ไดฟูดอลเจอกับ deck บอกกาดักเกรสนะครับผม เป็นชะตากรผู้ไร้พ่ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ชุบ
ชึบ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  ขอเริ่มก่อน
ได้เลย
โอเค
แต่นับ
สลับ
แวนการ์ด
มีกี่ใบ
มี สองใบ
โอเค ชึบชึบชึบ โอเคเข้า turn draw ทิ้งเลมิน่า ride ไดฟูดอเซเลเนล่า เมื่อไหร่เนาะเปิด Energy Generator เริ่มก่อนยังไม่ได้ชาร์จ แล้วเทคเลมิน่าโซบาหนึ่งเอาไว้ใต้กล่อง จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผ่านเลย
เดินจั่ว ไลท์ เริ่มหลังจั่วหนึ่ง
โอเค
ที่เจเนเตอร์ สาม
โอเค โอเค
หกแวน
no guard
ไปเช็ค
โอเคแต่มี trigger check
ผ่านเลย
ไม่มีอะไร ก็ turn draw ride ไดฟูดอลกรีเซดา skill เซเลเนล่าเมื่อโดน ride ทับโดยกรีเซดาเปิดหน้ากอง7ใบลืมชาร์จ3ก่อนเปิดหน้ากอง7ใบ เอาไดฟูดอล2ใบเข้า soul มี1ใบ เยี่ยมไปเลย อ่ะที่เหลือกับเล็กสับ
เช็ค
โอเคจากนั้นข้อ เพลาเกีย โจมตี 18,000 เป็นการ
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค over trigger get 100 ล้านที่ vanguard เกมนี้ vanguard power บวก1 critical บวก1จากนั้นเจอ1ใบ
กลับไปเช็ค
โอเค
ตีสอง
โอเค จากนั้นเพลาเกียบอกว่าเมื่อ boost จบไปทันที่จมที่ boost และ vanguard ของเราเป็นไดฟูดอใบการ์ดนี้จากนั้นเอา ไดฟูดอจาก drop 2ใบเข้า soul จากนั้นจบ turn
แต่
ว้า
ดอ
แรง <laughs> ชาร์จ
หก
6
สามารถมาถูกไปครับโดดออกมาราชัน
โอเค
เอฟเฟกต์เมื่อถูกทิ้งในลายๆสวัสดสองจุด
โอเค Cycle การ์ด
ไปขึ้นการ์ด
Cycle การ์ด
คอเอฟเฟกต์บวก5,000
โอเค โอเค
10,000แวนการ์ด
10,000โจมตี vanguard คิดก่อน
เลย
ชิวเหมือนด้วย เพลาเกีย
19,000แวนการ์ด
ชิวหมื่น
18,000แวนการ์ด
โนการ์ด
ไลเช็ค ฮิวทิกเกอร์
โอเค โอเค damage trigger check critical trigger เพาแวนการ์ด
ผ่านเธอเลย
เข้า turn draw คู่ โอเคอ่ะ ไลท์ แอนโดรไดฟูดอร์มาสเตอร์แอนโดรมีความสามารถเอฟเฟกต์กิเซดาเมื่อโดนไลทับโดยไดฟูดอร์ call ลงมาในช่อง rear จากนั้นเมื่อลงช่อง rear ถ้า vanguard ของเราเป็นไดฟูดอร์เอาไดฟูดอร์ในมือหนึ่งใบเข้า soul จากนั้นจั่วหนึ่ง vanguard และตัวมันจะบวก5,000นั้น skill ของแอนโดร counter blast หนึ่ง ต่อ vanguard อีกฝ่ายหนึ่ง gauge จะ call ไดฟูดอร์จาก soul ออกมาหนึ่งใบ call แล้วก็ call ถ้า call ได้3ตัวจะได้บวกหนึ่งโอเคแต่อันนี้ call ได้แค่2ตัวก็ไม่บวกได้ โอเค จากนั้น ให้โพวิเดนซ่า boost ด้วยเพลาเกียโจมตี vanguard 18,000 vanguard
ไปนะครับ ไม่ป้องกัน
โอเค
ไม่เช็ค
โอเค ความสามารถของโพวิเดนซ่า Energy Blast 3เมื่อโจมตีเสร็จถ้า vanguard ของเราเป็นไดฟูดอร์เกรด3ขึ้นไป Energy Blast 3ใบการนี้จากนั้นจะ call ไดฟูดอร์หนึ่งใบจาก soul ลงช่อง rear จากนั้น ที่เป็นเผาลอยด้วยนะแล้วก็ call ตัวนี้ริเบต้าเมื่อลง เอาไดฟูดอร์ในดอกเข้า soul โอเค แล้วก็ จากนั้นเอาตัวนี้ กรีเซด้า 15,000 vanguard
การ25,000
โอเค แอนโดร 18,000 vanguard
ไม่ป้องกัน
twin drive first check second check critical trigger get เป็น critical vanguard power ที่ rear guard ชึบก็ อันนี้เนาะบวกจาก over โอเคเป็น3ขีด
ไม่เช็ค ยูทิเกอร์ power vanguard
โอเค
สุดท้าย คิคอนทิกเกอร์คิคอน power vanguard
โอเค จากนั้น ริเบต้าโจมตี vanguard เฮ้ยบอกว่าเมื่อโจมตีถ้า vanguard ของเราเป็น ไดฟูดอร์เกรด3ขึ้นไป power บวก10,000 33,000 vanguard
33,000 intercept
โอเคจากนั้นถ้าเกิดบวก power 10,000เนี่ยจบ battle จะเอาไปบาจากนั้นสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อจั่วหนึ่งได้ก็ counter blast หนึ่ง จั่วไป ผ่านเลย
แอนดอ
อืม
เอฟเฟกต์แทนการทิ้งไล่ๆทิ้งกับโซแทนได้
ใช่โอเค
ไล่ชะตากรไร้พ่าย Varga Dragres
โอเค
มาสกิลมาถูกไล่ทับ
โอเคโคเดอร์โอเค เขาบวก2,000
ก็
อืม ชูล่าจัง
ดูหน้า 15,000เป็นกัน
โอเค
เมื่อโจมตี ไว้เป็นวอลก้าดาเกส
โอเค อืม อ่า โอเคความสามารถของแอนโดรบอกว่าเมื่อ unit นี้ถูกโจมตีจะ call ไดฟูดอนหนึ่งใบที่เป็นเวิร์กเผาเวิร์กลอยจาก bind zone ออกมาอากาศได้การที่การจะชิวบวก5,000 23,000
นี่ครับ
โอเค
แซกจวด
โอเค ปกติ
ตี
อืม
คิว
โอเค
เซตคนนี้
โอเคได้เทคบอกว่าถ้าถูก retire จะเอาขึ้นมือ
ใช่
โจมตีที่
ที่วันกลาง25,000
25,000อ่ะแอนโร คอลิเบต้าลิเบต้าบอกว่าเมื่อ call ลงช่องกันลงช่อง rear จะเอาไดฟูดอนในดอกหนึ่งใบเข้า soul เอาลิโพวิเดนซ่าเข้า soul intercept จากนั้นก็ป้องกัน5,000แต่ไม่มีเอาไปมือโอเค
วอลก้าโจมตี
อืม
คิวเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
โอเค
บน10,000 retire จากร่างทั้งหมด
โอเค
แล้วก็จบ battle stand unit นี้แล้วได้-2
โอเค ขอ
ก็ skill อชูล่าเมื่อถูก retire แต่ว่าหนึ่งชุบแล้วก็ power บวก10,000
โอเค อยู่ที่
31,000
31,000 no guard
วินได first check critical trigger get
โอเค
critical power van
โอเค
second check
2 damage
2 damage
first check ใน trigger การเช็ค kill trigger get power vanguard หนึ่ง critical ลงเนาะ
จบ battle ลุก
อืม
ความสามารถเมื่อ van เมื่อ unit stand ด้วยความสามารถ retire
อืม โอเค
จั่วหนึ่ง
โอเค
แล้วเทคที่ได้รับมาจากชูล่าขึ้นมือ
โอเคสุดยอด
33,000 2 คีย์ vanguard
โอเคเทค
ไม่ได้
แอนโดรดึงเพลาเกียมากาเพลาเกียบอกว่าถ้าเกิด vanguard ของเราเป็นไดฟูดอฟชิวบวก5,000 38,000
ก็ ใช้เบิร์กเนกไล่ไพ่ DivineSkill
โอเค
counter blast หนึ่ง stand ได้ฝ่ายมี damage 4หรือมากกว่าและ unit นี้โจมตี2ครั้งขึ้นไป
โอเค แล้วก็ได้บวกสอง
ได้บวก 2 33,000 2ได้
33,000 สองได้ อืม โอเค 33,000
อันนี้20,000
โอเค การ์ด15,000 2ใบ เป็น53,000 2ได้เข้า
ทวินไดเช็ค
โอเค
การเช็ค
หนึ่ง trigger
ทิกเกอร์ นี้20,000ไม่เข้า
โอเค
ผ่านเลย
เข้า turn รอ เทคจาก over trigger นะผมบวกคี Persona Light ไดฟูดอมาสเตอร์แอนโดร จวนหนึ่งแถวหน้าบวก10,000ชาร์จ โอเค ชึบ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  โอเค ความสามารถของแอนโดรคาร์บาสหนึ่ง ต่อ vanguard เกต vanguard อีกฝ่ายหนึ่งเกตจะ call หนึ่งตัว
ได้เลย
call โพวิเดนซ่าเพลาเกีย แล้วก็เซเลเนล่า จากนั้น call โพวิเดนซ่าอีกตัวหนึ่ง เอาละเอาละ โพวิเดนซ่าโจมตีความสามารถเมื่อโจมตีไปที่เกรด3ขึ้นไปและ vanguard ของเราเป็นไดฟูดอร์เกรด3ขึ้นไป power บวก1 38,000 vanguard
โนกา
โอเค
เอาไปเช็ค
โอเค
คือ
เมื่อโจมตีเสร็จ Energy Blast 3 บายการ์ดนี้ ขอโทษทีต้องกดเพลาเกียก่อน จากนั้นเอา drop zone 2ใบที่เป็นไดฟูดอร์เข้า soul
โอเค
จากนั้นโพวิเดนซ่าลบ3บาย คอ ริเบต้า ริเบต้าเมื่อลง เอาไดฟูดอร์ใน drop ลงไปเข้า soul เอาเพลาเกียเข้า soul อีกทีหนึ่ง38,000 vanguard
กะ43,000
โอเคเพลาเกียโอ เค ไดฟูดอร์2ใบ trigger ก็เป็นไดฟูดอร์นะ2ใบครับเข้า soul
โอเค
ความสามารถลบ3เป็น0คอ ริเบต้า เอาเข้า soul จากนั้น vanguard โจมตี ความสามารถเซเลเนล่าสั่งบวก5,000 46,000 2 ขี3ได้ vanguard
นี่เท่าไหร่
33,000
33,000ไปกา
โอเค
ทิ้ง นี่เลย
เช็ค3ใบ first check second check third check trigger
โอเค
จากนั้น ตัวนี้จบ battle ไปบาท โจมตีเรเบต้า33,000 vanguard
33,000 28 38,000
โอเคตีเซตเซเลน เรเบต้าไปบาท33,000 vanguard อีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเดิม
โอเค ไปบาทผ่านเลย
ดอก ที่มี
โอเค
เพอร์โซนาอะไร
โอเค
เอจีบาร์
โอเค
จุดหนึ่ง เอาละเอาละ
โอเค โอเค
โอเค
สามารถต้องอยู่แถวหน้านะ power +10,000
ใช่ต้องแถวหน้า
โอเค
มีบวก2,000
อืม โอเคเลย
25,000 Vanguard เขาสามารถชี้คน ชี้คนนี้
โอเคเมื่อกี้จัดการไปแล้วนี่
ได้หนึ่ง
โอเค เท่าไหร่นะ
25,000
25,000
5,000
โอเค5,000ออกแท็กรอบหลังสินะ
ใช่แล้ว
ก็ดึงเพลาเกียชื่อบวก5,000 28,000
โอเค อ่าบวก5,000 25,000 28,000 38,000 Vanguard
38,000 ทิกแอนโรดึง โอเบเดนซ่านี่10,000 23,000 33,000ก็30,000 43,000
43,000จบ battle เราสามารถ retire จน
โอเค
ก็สิ่งที่ได้รับเอาขึ้นมือ
โอเค
รี โจมตี Vanguard
โอเค
เราสามารถ counter blast หนึ่ง retire แถวหน้าทั้งหมด
อืม
บวก10,000แล้วจบ battle ลงเราสามารถของ
โอเค โอเค
ชูล่า
โอเค
บวก10,000
โอเค ตีที่
21 31 41,000 Vanguard
41,000สร้างของแอนโดรดึงเรเบต้าเรเบต้าบอกว่าเมื่อลงช่องกลางหรือลงช่องเรียกก็ได้เอาโปรเวเดนซ่าเข้าโซ่ ถึงจะเป็น18,000แต่ไม่เป็นไรเราเพิ่มการ
โอเค
ทิ้งเลมิน่า
วินได
อะไรนะทิ้งเรเบต้าแล้วกัน
วินไดขอเช็ค
อืม
critical trigger
โอเค
30,000ก็30,000 critical power van
โอเค
การเช็ค ดอ trigger
โอเค
power van ดอ
โอเค สำเร็จ
โอเคก็จะไปที่ลูก
อืม
ได้-2
โอเค
เขาสามารถ retire
โอเค
จั่ว
โห
40,000 53,000 53,000 Vanguard สอง critical
ไม่ โอเคแต่ไม่ได้ใดเนาะ
ไม่ได้แล้ว
โอเค
ฝั่งนี้40,000ไม่ใช่
ความสามารถหนึ่งเรเบต้าเรเบต้าเมื่อลงช่องกลาง เอาเรเบต้าเข้าส่ง เป็น18,000 perfect guard ต้องทิ้งมือเลยไป
ตี van เลย
โอเค no guard
จบเถอะ
โอเคเข้า turn ก็ ความสามารถ over trigger power บวกหนึ่งที่บวกหนึ่ง main phase ไม่ได้อะไรนะ
โอเค
ความสามารถของแอนโดร counter blast หนึ่งต่อเกมแมงกาอีกฝ่ายหนึ่ง gauge call เพลาเกียโควิเดนซ่าลิเบต้า ลิเบต้าสกิล เอาเพลาเกียเข้าโซ่ โอเค จากนั้นได้บวกหนึ่ง
โอเค
คอสามตัว
สามตัว
นะมือกี่ใบนะ
หนึ่งสองสี่หกแปดเก้าใบ
จะได้ว่าไม่มี turn หน้าสินะ <laughs> มันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
turn หน้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ คอ นี่ เฮลเมซิส Cycle แมว คอที่หลังแวนแล้วกัน โอเค จากนั้นโจมตี ความสามารถบวก10,000โอเดนซ่า28,000เป็นการ
28,000ใช้ Cycle แมวเก็บ
โอเค
ลายลายสองใบ
65,000
65,000 33,000
โอเค ความสามารถเพลาเกียร์บาย รอสองตัว เนจี้บาร์สามเมื่อกี้ชาร์จสามมาแล้วก็ลบหนึ่ง บาย คอ เบต้าเบต้า ไม่มีให้เก็บแล้ว
โอเค
มันไปเลยแอนโดร21,000 31,000 2 คี3ได้
31,000 2ที่ข้างละเท่า
23,000 23,000
23,000บริการ
โอเค
ทิ้ง
เป็นได
มาเลย
first check second check third check front trigger power แถวหน้าบวก10,000
โอเค
โอเค ไปลิเบต้าตี power บวก10,000 33,000เป็นการ
33,000 33,000 38,000
โอเค สามารถ reset by คาตาบาร์หนึ่ง ส่วน
โอเค
ผมตีครั้งหนึ่ง33,000เป็นการ
โอกาส เพราะว่าเป็นการอยู่
คิวทิกเกอร์อย่างนั้นเหรอ โอเค บาย ผ่านเลย
โอ้ดีแท้
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
สมแล้วที่เป็นชะตากรแห่งการไร้พ่าย เข้ามา
ชาร์จ
โอเค
คอ เอาละ ตาหน้าไหม ตีกันอะไรกัน
โอเค
ได้เผย2,000สกิล
โอเค
สอง ชี้คนนี้
โอเค
25,000เหมือนกัน
เพลาเกีย15,000
5,000โอเค 23,000 28,000 Vanguard
28,000และเกียร์อีกทีหนึ่งชิว5,000
รีไทายจนหนึ่ง ตี Vanguard
โอเค
จะบา รีไทายแถวหน้าทั้งหมด
โอเค
31,000 Vanguard
31,000 31,000ความสามารถ พอ โอวิเดนซ่าชิวบวก5,000 23,000 front trigger การ์ด20,000 43,000 2ได้เข้า
วินไดมาเช็ค แคนเช็คโอเวอร์ทิกเกอร์
โอ trigger
ละลานที่ Vanguard
โอเค
จากนั้น มาครับจุดหนึ่ง
โอเค บายจหนึ่ง โอเคขออีกตัวหนึ่ง โอเคหนึ่ง damage
หนึ่ง damage
มี trigger check แข็งแกร่ง
แข่ง
โอเค
ไดโมมาก
ใจโม้ยัง สุดๆสู้กัน โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น deck ของฝั่งไดฟูดอก่อนนะครับผมก็จะเป็น deck ใหม่ที่ผมคิดว่าค่อนข้างเนี่ยจัดง่ายมากๆนะครับผมแบบว่า ถ้าเกิดใครยังไม่มีของตามเนี่ยเราจัดแค่ซื้อ complete ใหม่ใส่ common กับหัว rare เนี่ย deck นี้จัดได้เลยนะครับผมค่อนข้างง่ายมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเติมของได้หน่อยเนี่ยก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับผมใส่แอนโดรเนี่ยตัวตุ๊กตาของเขาเนี่ยใส่ครบอยู่แล้วนะครับผมตัวเล่นของเขาที่สำคัญเลยก็ต้องมีลิเบต้าโพวิเดนซ่าแล้วก็เพลาเกียนะครับผม3คนเนี่ยเป็นตัว key นะครับผมต้องขึ้นอย่างละ1ใบเราถึงจะ run combo ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตอนจะปิดเนี่ยก็คือรีเบต้าต้องมีเพิ่มอีก1ตัวโพวิเดนซ่าเพิ่มอีก1ตัวนะครับเพื่อทำ5 wave นะครับผม แล้วคำถามก็คือทำยังไงให้พวกนี้มันออกมานะครับผมเนี่ยก็จะใส่เป็นตัว cycle อย่างตัวของเลมิน่านะครับผมถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดผมไม่มีเนี่ยผมใส่ตัว cycle ตัวใหม่ของตัวทิสคาวได้ไหมทิสคาวเนี่ยผมคิดว่ามันกิน E กับน้องโพวิเดนซ่าเนาะแล้วก็ counter blast หนึ่งนะครับผมคิดว่า counter blast ของ deck นี้นะค่อนข้างสำคัญนะครับผมเลยคิดว่าผมใส่เป็นเลมิน่าดีกว่านะครับถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปใส่พวกแบบว่ากีเซด้าหรือว่าเอาที่ไปใส่อย่างอื่นได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็คือใส่สีครบเลยนะฮะ แล้วก็ deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่จะต้องการการ persona อะไรมากๆนะครับผมฉะนั้นเลกาลิพีซ deck นี้ครับผมจะเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็ใส่มาไว้เนาะใส่ได้ใบเดียวอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ใส่ PG ปกตินะครับและการ์ดอีกใบหนึ่งที่ทำให้ผมรีดตัว3 key หลัก3ตัวนั้นออกมาได้นะครับผมก็จะเป็นน้องลีนนะครับอันนี้ก็คือใส่มา3ตัวนะก็เอามาส่องหน้ากองเลยนะครับแล้วคัดไปไว้ใต้กองนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะต้องมีก็คือตัวเอา ตัวนี้เนาะตัวน้อง Cycle แมวนะครับเพราะว่า deck เนี้ยถ้าเกิดโดนฝ่ายกัก dam แล้วแบบ dam เราคว่ำหมดเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม deck นี้เป็นการ run ด้วย turn ละ1 counter blast นะครับถ้าเกิดเราโดนกักไป3 blast แล้วคว่ำหมดเนี่ยครับเราก็แอบถือแมวเนาะลงมาแล้วก็หงาย dam แล้วเราก็จะเล่นได้นะครับ และถามว่าอื่นๆนี่มีอะไรบ้างมีซาวกอนเนาะซาวกอนเนี่ยก็จะเอา boost hit เก็บ soul นะครับผมเพราะว่า ต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดเรา soul ไปจบกับเลมิน่านะครับผมหรือว่าเราเก็บตุ๊กตาไม่ทันเนาะแบบบางครั้งเนี่ยเพลาเกียไม่ขึ้นเนาะเราก็ต้องพึ่งน้องซาวกอนนะครับผม และอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นตัวชวาสปาด้านะครับผมตัวนี้เนี่ยผมใส่ใน deck 2ใบนะครับ ถามว่าเอามาทำไม ถามว่าเอามาก็คือหลักๆเลยเนี่ย deck เนี่ย van มันเบานะครับผมตัวนี้เนี่ยเอามา bind แล้วก็บวกหมื่นนะครับแล้วก็การ์ดที่ bind เนี่ยก็เป็น trigger unit ด้านล่างนี้ครับ8ใบนี้ฮะเป็นตัวของไดฟูดอที่เป็น trigger นะครับแอนโดเนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องดึงมาเป็น ตัวของไดฟูดอ normal unit นะครับผมเราสามารถดึงพวก trigger เนี่ยมากาดได้ด้วยนะครับผมแปลว่าเราถ้าเราดึง heal หรือว่าดึงคีเนี่ยก็ได้ 20,000นะครับผมและที่เหตุผลที่ผมใส่ตัวนี้ 3 ตัวนะครับผมเพราะว่าในปัจจุบันนั้น deck meta stride เนี่ยเยอะนะครับผมก็จะใส่น้อง heal ที่เป็น heal บวก shield เวลาที่เป็นเกรดเราต่ำกว่าอีกฝ่ายนะครับตัวนี้จะ shield บวกหมื่นเนาะใบนี้จะ shield 20,000นะครับถ้าเอาตัวแอนโดรดึงมาเนี่ยใบเนี้ย shield 25,000นะครับถ้าเวลาเจอ deck stride นะฮะ แต่ที่เหลือก็เป็นคีเนาะส่วน draw กับ front เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม front ก็แรงนะ draw ก็หาของเล่นแล้วแต่ชอบ ส่วน over trigger นะครับผมอันนี้ก็คือใส่มาเป็นตัวของกอมากิเอลนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยใส่อีดอสฟอลโลอาจจะเหมาะกว่านะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมชอบตัวนี้เพราะมันหรูครับโอเคนะฮะผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ deck ไดฟูดอนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีก deck หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีก deck หนึ่งนะครับผมเป็นตัว deck ของชะตากรผู้ไร้พ่ายนะครับผม Varga Dragres นะครับก็ deck ของเขาเนี่ยก็จะบิวเนาะก็เก็บของในชุดของเขานะครับผมก็คือใส่ตัวเองเนาะใส่ตัวอันนี้ก็คือจัดแบบราคาถูกหน่อยนะครับผมพอดีอันนี้รอชูล่ามาส่งนะครับผมจริงๆ deck นี้ต้องใส่ชูล่า4ตัวนะครับจะเป็นตัวที่เป็นการ cycle ของขึ้นมือคืนนะครับผมแบบว่าตัวชูล่าเนี่ยจะชี้ตัวที่มี text ในการ retire ตัวเองเนาะเพื่อให้มันเนี่ยกลับขึ้นมือไปใหม่เอาไปใช้ใหม่ได้ตาหน้านะครับรวมถึงตัวชูล่าเนี่ยก็เป็นตัวแบกเวลาที่ตัวโดน retire แล้วก็กลับมาทำ wave ได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบก deck มากๆนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ deck นี้เนี่ยก็ใส่เป็น cycle นะครับผมแนะนำเป็น cycle ของตัวใหม่เลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ใส่สัก 3-4 ใบได้นะครับถามว่าใช้ cycle ตัวเก่าได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่คิดว่าคอลาเนี่ย synergy กับ Vanguard เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้มากกว่าฟาวฮาร์ดนะครับ โอเคเพราะว่า deck นี้เนี่ย energy เนี่ยค่อนข้างเหลือนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่นับว่าจ่าย7จั่วนะครับผมก็มีแค่ชูล่าคนเดียวที่กินทีละ2นะครับผมมันกินไม่หมดนะครับก็เลยต้องมีฟาวฮาร์ดเนี่ยมาช่วยสักหน่อยนะครับผมก็อาจจะใส่เป็น3ใบนะครับ ส่วนตัวเกรด3ตัวนี้เนี่ยก็ใส่แค่จริงๆใส่3ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้พื้นที่เหลือก็เลยใส่4นะครับแอคโคเดอร์ต้องเต็มอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวที่คิดว่าจำเป็นนะครับผมของเก่านะผมก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นเกรด1 common นะครับผมเห็นตัว stand เนาะแซกจั่วนะครับแล้วก็ตัวอีซันนะครับผมถ้าเป็นการตี hit sac จั่ว1หงาย dam 1นะครับผมพอ deck นี้เนี่ยคัตตาบาเนี่ยเรียกได้ว่าสดนะครับผมไม่เรียกกินนะครับสดนะครับผมเอาเยอะมากๆนะครับเลยต้องเอาชูร่าเนี่ยมาวนตัวอีซันเรื่อยๆนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยบาร์เนี่ยดำมืดแน่นอนนะครับ แล้วก็ใส่ PG นะแล้วก็ Cycle แมวเนี่ยใส่ 1-2 ใบแล้วแต่คนชอบนะครับผมและบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ฮะผมไม่มีตังค์ซื้อตัวนี้ครับตัวเพิ่งราคาขึ้นมาเลยนะครับผมชีฮาร์ฟนะครับผมก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะมันแค่จะโหมต้นเกมเบาลงหน่อยนะเอาที่ไปเติมตัวพวกนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ อิมเพลฮอนก็ลดได้นะถ้าเกิดใครไม่ชอบนะเพราะตัวนี้มีหน้าที่แค่ต่อหลัง van นะครับผมต่อหลัง rear ได้ 13,000นะแต่ต่อหลัง van เนี่ยมันได้ทั้งได้ 15,000แล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับ แต่ถามว่าใส่สีได้เลยไหมก็ใส่สีเลยก็ได้นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากดันให้เขา4 dam นะครับผม deck นี้ไม่ขออะไรครับเวลาเล่นนะครับผมเราต้องเช็คคลินะครับผมสักรอบหนึ่งนะครับผมไม่ต้องขอเบิ้ลคลิขอคลิใบเดียวนะครับผมเราก็จะสามารถดันเกมได้อย่างดุดันแล้วนะครับผม ก็เลยใส่คลิเนี่ยมา8ใบนะครับผม แล้วก็ over trigger นะครับผมไม่แนะนำแดกเบด้าถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าค่อนข้างวัดดวงเกินไปหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องได้ในรอบที่2ที่มันกด DivineSkill เนาะซึ่งมันมีเกมละครั้งนะครับก็เลยคิดว่าไม่คุ้มนะ ไม่ใส่วอลนาดก็ใส่เอดอสฟอลโลนะครับผมแต่ให้ดีนะเอดอสฟอลโลนะครับผมมันคีใบที่9ใน deck นะครับอันนี้ก็ได้เป็นจั่วลงทำ wave เฉยๆเนาะแล้วก็เพิ่มหน่อยก็เป็นดอมีเทคนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จัดคล้ายๆอย่างนี้นะครับผมอาจจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่แข่งได้ระดับ meta แน่นอนนะครับผม deck นี้นะครับติด tier แน่นอนนะครับ โอเคครับงั้นวันนี้เนี่ย เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ channel ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับสวัสดีฮะ